สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องย่อของละครเมียจำเป็น Ep4 หลังจากที่ตะวันตกลงแต่งงานกับโตมร โตมรก็อยากให้ตะวันได้ไปเจอกับน้องสาวของตนคือน้อย โตมรคิดว่าถ้าตะวันจะแต่งงานก็ต้องผ่านด่านน้อยให้ได้เสียก่อน ตะวันเริ่มใช้ชีวิตที่บ้านกับโตมร ตะวันพยายามหาทางญาติดีกับคุณน้อย ทั้งไม้อ่อนและไม้แข็ง แต่ก็ดูยังไม่ราบรื่นเท่าไหร่ ทีนี้นอกจากคุณน้อย ตะวันยังต้องเจอกับพยาบาลจอมเหวี่ยงที่แอบเล็งโตมรไว้อย่างกิ่งแก้ว ที่คอยหาเรื่องให้ตะวันไม่เว้นว่าง ตะวันเริ่มไปดูงานที่สวนยางโตมร ทั้งคู่ได้ใกล้ชิดกัน โตมรเริ่มเห็นด้านดีๆของตะวันบ้างแล้ว แต่ก็ยังปากแข็งใส่กันอยู่ดี ที่กรุงเทพแม่ของตะวันบอกไม่สบาย ตะวันรีบขอตัวกลับกรุงเทพ ตะวันแวะไปที่บ้านหยาดฟ้า เพื่อรายงานเรื่องที่ไปอยู่บ้านโตมรให้หยดและหยวนใจฟัง แต่เจอกับบรรเลงเสียก่อน เมื่อสบโอกาสไม่มีใครอยู่บ้าน บรรเลงตรงเข้ามาลวนลามตะวันทันที ติดตามชมเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้ในละครเมียจำเป็นคืนวันศุกร์ที่ 29 มกราคมนี้ เวลา 20:20 น.ทางช่อง 3 อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ